อ้าวคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ผมเชื่อว่าถ้าท่านได้เห็นมันแล้วแล้วก็ คงไม่อยากปล่อยให้มันหลุดมือไปเลยทีเดียวนะครับ กับเจ้า Mitsubishi e-car คันนี้ครับ มันก็คือ Lancer e-car นะครับ คันนี้เขาเรียกว่าปรับปรุงรูปโฉมใหม่รอบคันนะครับหล่อสะอาด ขับทำงานก็ได้ ขับได้ทุกวัน ขับเป็นรถซิ่งซิ่งนะครับ วิ่งเที่ยววันหยุด หรือเที่ยวหลังเลิกงานก็ทำได้นะครับ คันนี้ โอ้ทำมาปรับปรุงจัดทรงมาเป็นอย่างดีเลยครับ เรียกว่า ได้ไปครอบครองเนี่ย มันจะมีแต่ความสนุกสนานเลยแหละ ผมว่านะครับ มันไม่ได้ดูแล้วมันไม่น่าจะมาเพื่อสร้างภาระให้นั่นนะครับ เขาตกแต่งจัดทรงทำทุกสิ่งทุกอย่างเรียกว่าทั้งภายนอกภายในออกมาได้แบบว่า สุดครับคันนี้สุดสุดดูดีมากๆทีเดียวนะครับ ดูดีมากๆทีเดียว ก็ ผมก็มาแนะนำให้ท่านนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ผู้ซื้อผู้ขายได้เจอกันเร็วขึ้นนะครับรถดีๆมันก็อยู่ไม่นานหรอกครับ ใครๆเขาก็อยากได้ไปครอบครองนะครับคันนี้ผมก็เชื่อว่ามันน่าสนใจมากๆ ก็ไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆกันนะครับ สนใจก็ติดต่อหาเจ้าของเขาโดยตรงเลยครับผมนะฮะนัดเจอกันทดลองรถกันนะครับ ถ้าดีถ้าใช่เหมาะสมกับท่านก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้และฝากกดติดตามทุกช่องของเราไว้ครับผม ลงคลิปสดใหม่เป็นประจำทุกวันนะครับว่างๆก็เข้าไปดูในช่องเลยครับ มีคอนเทนต์เกี่ยวกับรถยนต์อีกหลากหลายประเภทให้ท่านได้เลือกชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ